สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ วันนี้ผมอำพรพเจริญมีรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้มีใบมีดดันดินหน้าแล้วก็มีผานหลังครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ท่าน <coughs> ใดสนใจก็โทรมาคุยกันเลยครับ เบอร์โทรก็เบอร์เดิมนะ ศูนย์แปดหนึ่ง สามหกห้า เก้าเก้าเจ็ด ครับ ศูนย์แปดหนึ่ง หกศูนย์ห้า สองสามเจ็ด ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ที่เก่าครับ ที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับ มีสามสาขานะครับ นี่คือสาขาที่หนึ่งตั้งอยู่บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับ นี่ครับท่านใดมาไม่ได้โอนมัดจำมาหนึ่งหมื่นบาทครับ รถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินก็ได้นะแต่ดือก็ยังไม่มีรอยปั่นครับ สภาพสวยมากครับคันนี้ครับ ลองสตาร์ทแล้วขับดูครับสตาร์ทเลย ติดนิ่มครับ ไฟเฟยติดหมดนะ ตัวนี้สมบูรณ์ครับ ไปเลย สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ มีผานให้หนึ่งพวงครับ ผานหลัง แล้วก็ใบมีดดันดินหน้าครับ วิ่งดีไม่มีหอนครับคันนี้ครับ ครับ ยางก็ใหม่เลยนะครับ โอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ